วันนี้เราก็จะมาวาดการรวมตัวกันระหว่างลุงตู่และก็โดเรมอนกันนะครับ มาดูซิว่ามันจะเป็นตัวยังไงฮะ งั้นเราไปเริ่มวาดกันเลยครับ โดยเริ่มจากส่วนตาก่อนเลยนะครับ หลับตานะครับ ใส่จมูกลงไปเหมือนโดเรมอน แล้วก็ตามด้วยคิ้ว น่าจะเหมือนลุงตู่นะฮะ เพราะว่าโดเรมอนไม่มีคิ้วเนาะ ใส่คิ้วลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนปากครับผม แล้วก็เติมลิ้นลงไปนะ แลบลิ้นให้ดูน่ารัก ตามด้วยส่วนหัวครับผม เป็นวงกลมนะครับโห ใส่รอยย่นลงไปนะฮะ นี่ เหี่ยวๆเหมือนลุงตู่นะครับ เติมลงไปเลยครับผม แล้วก็วาดหนวดสามเส้นนะครับ สองฝั่งก็เป็นหกเส้น ใส่รอยย่นนะฮะ ปกติโดเรมอนมันก็ไม่มีรอยย่นนะครับ แต่นี่มันรวมร่างกับลุงตู่นะครับ รอยย่นเพียบเลยนะ จากนั้นเราก็จะไปเริ่มวาดส่วนตัวต่อเลยนะครับผม ก็จะเป็นใส่ชุด แบบลุงตู่นะฮะ มีเนคไทด้วยนะครับผม เติมลงไปเลยครับ อืม แล้วก็ เป็นส่วนแขนนะครับผม แล้วก็ลำตัวนะฮะ เป็นเสื้อสูทนะครับ โดเรมอนใส่สูทนะครับผม แต่มือก็จะกลมๆนะครับ ลุงตู่มือกลมนะ <laughs> เท้าครับ โอเคครับผม เรียบร้อย ก็ไปเติมส่วนคางอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เช็คนะครับ รายละเอียดครบหรือยังนะ นี่เริ่มเป็นรูปร่างแล้วครับ จะลงสีแล้วนะครับผม จะเริ่มลงสีกันเลย เอาใส่รอยย่นลงไปก่อนนะครับผม ตามด้วยจมูกสีแดงนะครับผม ไล่ลงมาที่ลิ้นนะ สีแดงเหมือนกัน จากนั้นก็จะไปเริ่มใส่แสงเงานะครับผม ตามรอยย่นต่างๆนะฮะ ลุงตู่นี่มันทำโดเรมอนลำบากนะครับ โดเรมอน เหี่ยวเลยนะ เป็นโดเรมอนเถื่อนไปเลยนะครับผม มันรวมร่างกับใครไม่รวมมารวมกับลุงตู่นะ เรามาระบายเสื้อครับ เสื้อสูทนะฮะ หล่อเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ไล่มาส่วนกางเกงต่อนะครับ ตามด้วยสีน้ำเงินนะครับของเนคไทนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นนะครับสีเทานะครับ เป็นแสงเงาของเสื้อสูทนะครับ ตามด้วยเสื้อข้างในสีชมพูนะครับ หวานแหววเลย จากนั้นก็จะเป็นส่วน มือนะครับ กลมๆนะก็เท้านะครับ เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ไล่ส่วนใบหน้าให้เป็นสีขาวครับผม เอาให้เป็นเหมือนโดเรมอนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเป็นลุงตู่จะหน้าดำนะครับ หน้าดำคำเครียดนะฮะ ช่วงนี้แกกำลังเครียดนะฮะ แต่ไม่ออกสักทีนะ เฮ้ย ทำผมก็เครียดเหมือนกันนะ ทำไมไม่ออกสักทีนะ อ่า เสร็จแล้วก็สีฟ้าต่อเลยนะครับ ระบายให้เต็มเลยนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็จะเป็นสีขอบนะ สีอะไรดีนะ สีส้มนะครับ ความสดใสนะฮะ ตัดกับสีฟ้ามันก็จะสวยนะ สีส้มนะครับ ค่อยๆไล่ลงไปนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ เป็นสีขอบนะครับผม ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการจุดเตานะครับผม ทำการเร่งไฟเลยครับ เราจะมาเผาลุงตู่กันนะฮะ เร่งไฟแรงที่สุดนะครับผม ก็จะรอประมาณ นาทีกว่าๆนะครับ เวลามันสุกก็จะเป็นแบบฟองเดือดๆขึ้นมาครับ ระหว่างรอมันสุกแล้วก็มาวาด อีกด้านหนึ่งนะฮะ วาดเล่นไปเลยนะฮะ เติมหน้าลงไปครับ แบบ คร่าวๆนะครับผม เป็นแบบหน้าโดเรมอนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นรายละเอียดนะครับ เป็นการวาดรอเวลาเฉยๆครับ รอให้มันสุกนะครับ แป้งจะเริ่มเป็น รูอากาศ ผุดๆๆแล้วนะครับ เติมสีลงไปนิดหน่อยครับ แค่นี้แล้วครับ พอละ ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ จะเริ่มแสะนะครับ แสะขอบๆก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แสะก่อนนะ มันจะติดกระทะ แล้วมันจะขาดนะครับ เมื่อแสะเสร็จแล้วก็ทำการพลิกได้เลยครับ โอ้โห หน้ายังโหนะครับ เป็นโดเรมอนเถื่อนไปเลยครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็เราทำการทาเนยนะครับผม เพิ่มความหอมอร่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเสียบไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม เราก็จะได้ลุงตู่รวมร่างกับโดเรมอนแล้วนะครับผม แต่ว่าจะชื่ออะไรดีนะ โดเรตู่ ตู่เลมอน งั้นก็ต้องให้ทุกคนช่วยกันคิดชื่อหน่อยครับว่าจะชื่อตัวอะไรดีนะ